สวัสดี เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้พามาดูนี่ครับ เจ้า Komatsu PC หนึ่งร้อยหกสิบ LC ครับ นี่ นี่เราอยู่กันที่จังหวัด บุรีรัมย์ ดู สดทรงองค์เอวเฟรม เฟรมมันดูแคบๆหน่อยนึงเนาะ เห็นไหม มันจะถ้าสองร้อยมันจะดูกว้างกว่านี้ครับถ้าร้อยหกสิบเฟรมมันจะแคบ ใบแท็กน่าจะเป็น เจ็ดสิบครับ อืม sprocket ก็พอได้อยู่ โซ่ก็ได้อยู่ครับ เฟรมหนาดี หนาอยู่ โอ้ สลัก ลาโลกไปแล้ว จังหวะที่รอครับ
นี่ครับพี่รอจะเข้ามาเป็นทำที่ครับ
ได้ครับได้ครับ
แต่มันก็โอเคเพราะรถรถไม่ค่อยใส่ครับ
รถ รถศูนย์ไทยครับ อืม
แต่มันแปลกอย่างเดียวมันเป็นร้อยหกสิบพันแหละ ไม่รู้มันสองร้อย
แอร์เออมันเย็นบ่นี่
ต้องต้องสตาร์ทบ้างครับเพราะว่าตะกี้มันก็เย็นปกติครับ
อ๋อ
เย็นอยู่ครับเย็นอยู่ แต่อาจจะว่าฉ่ำมั้ง คือเราไม่ค่อยใส่นะครับ อันนี้มันถอดขั้วไว้เดี๋ยวแบตหมด ยักแสนในพี่ครับนี่
ยังไม่ได้คุยกับแกเลยครับ
ปกติไม้ยักหลาน
รถใหม่ก็อยู่ประมาณ
หกล้านมัน
สามล้าน
สี่ล้าน
สามล้านกว่าบาทก็มี
ล้านกว่าบาทเลย
ใช่ครับ
เขาซื้อเงินสดมาก โอ้แต่มันก็ต้องสิบสิบสี่ปีแล้วมั้ง แต่เราที่จริงไม่ค่อยใส่หรอก มุดใส่ แค่เห็นว่าใส่ อันนี้มันถอดออกเพราะว่าสายสายมันแตก ไอ้ ฝาฝาอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
ผมเป็นสายว่ายังประกอบครับ
เพกันทนน่าจะเท่าร้อยสามสิบมั้ง
เออพี่ นี่นี่บางเดียวที่มันรั่วนี่นี่บางเดียวที่มันรั่วหนังสือมากนี่นี่
อ๋อซี่กระบอกเหรอ ไม่ดีดโอ้แป๊บนึงนะครับ เป็นเครื่องสี่สูบครับ
ครับ
ขั้วรวมบ่
ไม่ใส่โดนนะ
ฝนก็จะตกครับมามืดเลยเนี่ย ฝนมาแล้วครับลมมาแล้ว
เอาดีมันจ้านะครับ
ได้
ดีมันจ้าดี
ได้เลยแป๊บ
สบายมาก
สตาร์ท
ตามนะครับ อ๋อ แยกอีกแยกอีก แยกไปเรื่อยมันนาน ปิดปิดกุญแจนะครับ เอาแยกไป
โอ้ ฝนลมมาครับ สตาร์ท เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สตาร์ท
สตาร์ทนะครับ
จะปล่อยให้น้ำมันหมดครับ ตอนนี้ก็ได้พี่เอามาปิดก็ได้ มาก็ได้พี่เอามาก็ได้ปิดเลยก็ได้ โอ้สามพันกว่าชั่วโมงอีกเหรอ ทุกอย่างเลยดีลหมดเลยครับ เดี๋ยวผม หาคนถือกล้องให้ก่อน
พี่รับครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้เป๊ะป๊าป๊า
ครับตอนนี้ผมลงมาแล้วครับให้ป๋าแก ลองให้ดูอีกรอบนึงครับ โอ้ ลองขับไปผมเบิ้งหน่อย ก็ ส่วนราคาเนี่ยผมพิมพ์ไปที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ พวก โหมดต่างๆมันก็กดได้ปกติครับแต่มันยังมี alarm อยู่โอ้ฝนมาแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอฟ ซี ส่วนราคาเดี๋ยวพิมพ์ไปที่ชื่อคลิป คลิปนี้ลาไปก่อนกับเจ้า บี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ ขีดแปดครับ แอล ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย